สวัสดีครับ changhai channel ครับ เที่ยงนี้มากันที่ โปรแกรมอีกโปรแกรมหนึ่งที่เด็ดของเรานะครับ Elephant Lover ภูเก็ตครับ ก็มุมนี้ก็เป็นมุมสบายๆผ่อนคลาย relax กับช้างแสนรู้ของเรานะครับ ที่นี่ก็จะมีพังฟ้าใส แล้วก็น้องช้างอีก สองสามเชือกอยู่ที่นี่นะครับ ก็จะแยกโซนออกมาอีกโปรแกรมหนึ่งครับนะครับหาดส่วนตัวครับ ครับบริเวณรอบๆนะครับ รายล้อมไปด้วยธรรมชาติครับนะครับ private ครับ ก็วันนี้ พี่ยันนะครับเลิศสวัสดิ์ก็ช่วงเช้าก็พาขึ้นไปขี่ข้างบนครับส่งกรุ๊ปโน้นเสร็จก็ พาป๊าป๊ากับมาม่า มาเล่นน้ำนะครับทำโปรแกรมที่กันที่ทะเลครับ วันนี้ยังไม่ได้หยุดเลยครับ พี่ยันครับ หัวใจหล่อมากครับหัวใจหล่อจริงๆครับนะครับ มีจรรยาบรรณในการให้บริการลูกค้าแล้วก็มีความสุภาพเรียบร้อยนะครับ เป็นคนที่น่านับถืออีกคนหนึ่งนะครับ นะครับพี่ยันครับอยากจะฝากไว้นะครับ ในอ้อมกอดของทุกคนนะครับ นะครับลูกค้าลงเล่นน้ำรีแลกซ์สบายๆกับช้างนะครับดูครับช้างแสนรู้นะครับ อยากจะบอกว่า เป็นแบบนี้ไม่ได้ทุกเชือกนะครับไม่ใช่ว่าเห็นของเราแล้วนะครับเห็นเห็นช้างเชือกอื่นแล้วจะเข้าหาเข้ากอดแบบนี้ ไม่ได้ทุกเชือกนะครับนะครับอยากจะฝาก แขก คนที่รักช้างทั้งหลายนะครับว่า ทำแบบนี้ไม่ได้ทุกเชือกนะครับนะครับ อย่าคิดว่าเราเป็นคนรักช้างแล้วจะเข้าหาช้างแล้วช้างไม่ทำอะไรเรานะครับไม่ใช่นะครับบางช้างบางเชือกก็ดุนะครับนะครับเอางวงตีเอางวงตบนะครับเอางวงฟาดนะครับบางตัวก็เอางวงดึงไปแล้วก็เหยียบนะครับ อันตรายนะครับบางตัวเอางวงม้วนแล้วก็วิ่งชนบ้างนะครับนะครับช้างที่เป็นแบบนี้ก็คือต้องเป็นช้างที่ผ่านการฝึกฝน แล้วก็ อยู่ด้วยความสนิทสนมชิดเชื้อกับคนนะครับ สนิทกับคนเป็นอย่างดีนะครับ ถึงจะทำแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นต้อง มีความเข้าใจพอสมควรนะครับว่าสายตาช้างอยู่ยังไงนะครับ กิริยาท่าทางหูสะบัดไปมาอารมณ์ดีไหมนะครับเหลือบมองไหมนะครับ จะวิ่งจะตื่นไหมนะครับตกใจคลื่นหรือเปล่าครับนะครับ เนี่ยครับนี่คือการคัดสรรของทีมงานช้างให้นะครับ นะครับ นี่คือความสุดยอดของพวกเรานะครับที่สามารถคัดช้างดีๆมาให้บริการลูกค้านะครับมาสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติให้กับปางนะครับดึงดูดลูกค้าเป็นช้างแม่เหล็กของที่นี่นะครับ ทุกเชือกนะครับคือช้างแม่เหล็กครับนะครับ นะครับอย่างที่ผมเรียนอย่างที่ผมกล่าวนะครับ นะครับช้างแต่ละเชือกก็ไม่เหมือนกันนะครับก็เป็นเหมือนเกรดรถแหละครับนะครับ มาสด้า โตโยต้า ฮอนด้า เบนซ์ บี เอ็ม นะครับก็เลือกเอาครับคุณจะ เลือกขับรถแบบไหนครับนะครับก็ราคาก็ปกติแล้วครับก็เหมือนเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างก็ คล้ายรถนะครับราคาก็ไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเบนซ์ก็จะแพงหน่อย สามสี่ ล้านนะครับนะครับ บี เอ็ม Volvo Lamborghini อะไรครับนะครับก็เลือกเอาครับว่าคุณจะ เลือกคุณภาพช้างราคาไหนแบบไหนนะครับ ถ้าราคาต่ำหน่อยก็ช้างที่ไม่นิ่งช้างที่เคยฆ่าคนมาแล้วศพสองศพนั้นราคาก็จะต่ำหน่อยนะครับ หลักแสนนะครับ ช้างที่ ไม่นิ่งนะครับชอบตื่นนะครับเห็น อะไรเสียงลมพัดไหวหวิวมาก็วิ่งก็ตื่นก็อีกราคาหนึ่งครับ แต่มันเจ็บใจที่สุดคุณรู้ไหมครับมันคืออะไรนะครับเอาช้างแบบนั้นนะครับมาอัพราคาขายมาหลอกนะครับสงสารมือใหม่จริงๆนะครับ มือใหม่นะครับ ช้างไม่เป็นไรช้างดีนะครับโดนหลอกขายนะครับเพราะฉะนั้นมือใหม่ สมควรอย่างยิ่งนะครับ สมควรอย่างยิ่งก่อนซื้อช้างนะครับ ต้องศึกษาหาคนที่ไว้ใจได้มากที่สุดนะครับ เพราะพวกเราเป็นห่วงตรงนี้ครับนะครับพวกเราเคยโดนมาแล้วครับกว่าจะมีวันนี้นะครับระยะเวลายี่สิบปีนะครับ โดนมาสารพัดครับโดนหลอกโดนช้างที่ฆ่าคนมาแล้วโดนช้างวิ่งโดนช้างที่สะบัดแต่พวกเราเอาอยู่แล้วก็ออกตัวมันได้นะครับแล้วก็อยู่ได้แก้ได้ด้วยความรักด้วยความจริงใจในวงการซึ่งกันและกันครับนะครับ ให้ร้ายให้ร้ายกับคนให้ร้ายกับคนอื่นนะครับ ก็ มันก็จะเข้าหาตัวเองครับให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวครับนะครับสุภาษิตนี้มันเป็นจริงครับ นะครับถ้าเคยให้ร้ายผู้อื่น เป็นยังไง แต่ไม่นานก็จะกลับเข้าหาตัวเองครับนะครับ นะครับ เพราะฉะนั้น เรา มุ่งมั่นในเส้นทางของเราอย่างเดียวครับนะครับ ครับทุกคนที่มาก็คือ มาด้วยหัวจิตหัวใจที่อยากให้ลูกค้า มี และได้บริการที่ดีที่สุดครับนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่า ไม่ต้องการคุณภาพ ไม่ต้องการคุณภาพเราก็ ขอแค่ได้ทำโปรแกรมให้ผ่านไปวันๆนะครับก็ก็บอกแล้วครับ ทุกนั้นก็จะถึงตัวครับลูกค้าก็จะหายไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเน้นก็คือ เน้นบริการครับแล้วก็เน้นช้างนะครับให้เป็นมิตรกับลูกค้านะครับแล้วก็เน้นควานบริการดีๆนะครับ แล้วก็คอยเทรนคอยดูอาการช้างนะครับบางทีลูกค้าไม่เข้าใจก็ดึงกล้วยนะครับป้อนกล้วยดึงไปดึงมายื่นไปยื่นมา คือลักษณะนี้ช้างไม่ชอบนะครับก็จะเกิดอาการหงุดหงิดแล้วก็จะเกิด อันตรายต่อลูกค้าได้นะครับเพราะฉะนั้นควานก็ต้องคอยบอกนะครับ นะครับ จุดเริ่มต้นของการดุ จุดเริ่มต้นของการ นิสัยไม่ดีของช้างนะครับก้าวร้าวของช้างก็คือ นะครับก็มาส่วนมากก็มาจากสาเหตุนี้แหละครับนะครับ ก็มาจากสาเหตุแบบนี้แหละครับลูกค้าไม่เข้าใจแล้วก็ไปยื่นกล้วยยื่นอาหารให้ก็ยื่นยื่นยื่นไปจะป้อนแล้วก็ดึงกลับมาคือออกอาการกลัวพอกลัวปุ๊บเนี่ย ลูกค้าก็จะถอยมานะครับทีนี้ช้างมันก็อยากจะกินหงุดหงิดนะครับก็เลยบางทีกระโดดใส่กระโดดเหยียบเลยบ้างนะครับเพราะฉะนั้นควานนะครับต้องอธิบายให้ลูกค้าได้แล้วก็คอยควบคุมช้างนะครับสิ่งที่เราภูมิใจมากที่สุดก็คือตอนนี้ เราควบคุมระบบได้ครับนะครับงานใหญ่ไม่ใช่ว่า จะ หน้าบานได้นะครับ ผิวพรรณสังคมภายนอกนะครับ มีหน้ามีตาจริงๆครับนะครับผมก็เคยมาแล้วนะครับ แต่ ลึกๆในอกหัวอกครับเป็นกังวลครับนะครับกลัวช้างจะ นิสัยไม่ดีกลัวควานจะเลี้ยงไม่ดี ควาน มีปัญหา ไม่ทิ้งช้างบ้างนะครับเพราะฉะนั้น ก็ถอยลงมาทำแต่ ธุรกิจที่เราควบคุมได้เราดูแลทั่วถึงครับเมื่อก่อนนะครับช้างไปอยู่ ปางข้างนอกก็มีครับไปรับจ้างครับแต่พอทำไปทำมามันดูแลไม่ทั่วถึงครับแล้วก็เวรกรรมตกสู่ที่ช้างครับนะครับ ควานก็ ในเมื่อเราดูแลไม่ทั่วถึงเนี่ยนะครับ ความบกพร่องก็จะเกิดขึ้นครับ ที่ว่าทิ้งให้ดูแล้วไม่ต้องไปสนใจไม่มีหรอกครับน้อยคนครับนะครับแต่วันนี้ครับเราเจอคนเหล่านั้นครับนี่คือสิ่งที่โชคดี ของเรานะครับเพราะเรากล้าวัดนะครับกล้าเสี่ยงกล้าคัดนะครับ แล้วก็กล้าลองครับมันถึงสำเร็จครับนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราเปิดโอกาสให้คนเหล่านี้ ได้ ให้แก้ตัวแก้ตัวครั้งแล้วครั้งเล่านะครับห้ารอบหกรอบ ไม่มีผลครับนะครับเพราะฉะนั้นเวลาตัดก็ต้องตัดนะครับเวลาให้โอกาสก็ให้โอกาสครับนี่คือความเด็ดขาดของพวกเราครับ ทีมงานช้างให้ Channel ทีมงานช้างให้ไทยแลนด์ช้างให้ Channel ครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ มา ทำโปรแกรมกันที่ทะเลครับ โอเคครับสวัสดีครับ เล็กๆน้อยๆครับสาระมีกันทุกวันครับ ด้วยความเป็นจริงครับ สวัสดีครับ
Changhai Channel.